สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เจอกับช่อง Lyn.Alive สามสิบเก้า ค่ะ หรือว่าเจอกับ Toyota Pretty Lin นะคะ วันนี้นะคะก็อาจจะเจอกับลินในลุคที่แปลกตาไปนะคะ เพราะวันนี้นะคะลินมาอยู่ที่สยามค่ะทุกคนมาทำงานนอกสถานที่ค่ะ มากับ ที เอ็ม ที นะทุกคนและที่สำคัญนะคะลินจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวไปติดตามดูกันได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของรถ Yaris Cross แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องเปิดงานนะคะทำให้รถเนี่ยยังเป็น secret อยู่นะคะทุกคนนี่รถโมเดลรถเยอะมากนะคะ มีทั้งแบบว่าเป็นโมเดลแบบแคมปิ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นโมเดลแบบข้างในนู้นนะคะ แต่ลินยังขอไม่ไปดีกว่านะคะ ขอให้มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องเปิดงานก่อนเพื่อที่จะได้เห็นรถกันทีเดียวเลยนะคะ นี่บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนข้างหลังเราเนี่ยก็จะเป็นแบบ mock-up นะคะ ของพี่อุ้ยใครเอ่ย ก็คือพี่อิงนะคะ เป็นนักร้องนะคะ ชื่อดังของประเทศไทยค่ะ แล้วก็พี่บิวกิ้นนะคะ นี่เป็นไงบ้างคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะงานไหนๆของ Toyota นะคะ ก็ต้องมีทูเกต้านะคะ กาแฟที่รสชาติเยี่ยมแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครผ่านไปที่ Toyota Alive นะคะ หรือว่าเห็นทูเกต้าที่ไหนเนี่ย อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะคะ สนับสนุนชาวไทยนะคะ ก็ต้องทูเกต้าค่ะ กับ Toyota แน่นอนค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เจอกับพิธีกรสุดเฮี้ยวของเรานะคะ พี่ฮิมค่ะ
เออขอโทษครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
อ๋อเหรอคะ
ฮะ
อันนี้พี่ฮิมอยู่งานอะไรคะเนี่ย
เออนี่ไงฮะงานเปิดตัวนี่เลยครับผม All New Yaris Cross ครับเดี๋ยวเราได้เห็นกันแน่นอน
เหรอคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เห็นนะฮะเพราะว่าเป็นความลับอยู่นี่เขายังคลุมพงคลุมผ้ากันอยู่เห็นไหมนี่ยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวต้องรอดูต้องบอกเลยว่าแต่ละรุ่นนั้นนะฮะ
อ่า ค่ะ
เห็นแล้วคันเนี่ยอยาก
เห็นแล้วคัน
อยากได้ทุกคัน
อ่า
นะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะในกิจกรรมภายในงานก็เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์แบบเต็มๆเลยทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไม่จบครับ
ค่ะ
ในงานของเราเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่ามีของรางวัลแจกในไลฟ์ด้วยใครที่กำลังชมไลฟ์ก็มีของรางวัลด้วยหรือใครไปทดลองขับนี่เขาก็มีของแจกให้ด้วยนะจะเป็นอะไรอุบไว้ก่อนอุบ
อ่ะ อุบไว้อุบไว้อุบไว้โอเคค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ライリントこんにちは。お元気ですか？
นี้นะคะก็เป็นการพักนะคะ ก็ได้เจอพี่บิวกิ้นแล้วก็พี่อิงไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเขาเนี่ยจะร้องเพลงอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมไปดูกันนะ ดูให้จบคลิปนะทุกคนคลิปนี้นะคะ อาจจะแบบว่า ติดติดขัดขัดๆบ้างนะคะ เพราะว่าลินก็มาทำงานเนาะก็อาจจะแบบว่าพยายามเก็บคลิปให้ทุกคนได้มากที่สุดนะคะยังไงก็ไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงเวลาของการเปิดผ้าคลุมแล้วนะคะ เดี๋ยวลินจะพาทุกคนนะคะไปดูค่ะว่ารถ Toyota Yaris Cross นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Toyota Thailand นะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ คือตื่นเต้นนะ ใครไม่ตื่นเต้นลินตื่นเต้นนะกับ product ของที่ทำงานของลินเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก็เก็บบรรยากาศนะคะ มาให้ทุกคนนะคะ ได้ดูประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ครบถ้วนนะคะ แต่ลินก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้เจอพี่บิวกิ้นแล้วก็พี่อิงไปพร้อมๆกับลินค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เก็บ Toyota Yaris Cross ไว้เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกของทุกคนนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาท และที่สำคัญค่ะ ตัวท็อปเนี่ยราคาไม่ถึง เก้าแสน บาท ทุกคนเอาจริง รถดีขนาดนี้เนี่ยไม่ซื้อได้ไง ยังไงก็อย่าลืมเก็บไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับทุกคนนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ลินอยากจะขอตัวไปก่อนนะคะ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลินนะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าใครยังดูไม่เต็มตาไม่จุใจเนี่ย อย่าลืมไปดูที่ Toyota Alive นะคะได้แน่นอนค่ะ ยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย